สวัสดีครับวันนี้ เราอยู่ที่หนองเต่า อำเภอแม่วาง ขุนวินนะครับเดี๋ยวเราจะไปบ้านบนนาข้างบน แต่เราต้องเปลี่ยนรถ เพราะว่าไม่ไหว นะครับเดี๋ยวไปเราไปกัน บ้านบนนาโฮมสเตย์นะครับที่ขุนวิน อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่มาเลยนี่เราต้อง ต้องเป็นรถโฟร์วิวนะครับถึงจะขึ้นได้ถ้าไม่ขึ้นถ้าเป็นรถเตี้ยๆนี่จมครับโอเค บ้านบนนาครับเฮ้ย ไอ Sattranatt ก็ช่างหานะครับ หาที่เหลือเกิน นะครับว่ามาแบบสุดๆแบบทุแบบถนนยังไม่เข้าเลยพาพ่อแม่มาเห็นไหมทริปนี้ โอ้ถึงแล้วครับ อันนี้ โอ้
ฟรี
กาแฟฟรีแล้วก็ผักของตามฤดูกาล
นี่ ข้าวกล้องดอยอยากจะกินข้าวกล้องกล้องดอยก็สามารถหุงเองได้ตามสบายนะครับ
อ๋อ
เราให้ชิมได้ฟรีๆนะครับมาม่านี่ก็ กินได้นะครับฟรีเพราะว่าเป็นของลูกค้าที่เหลือ
<laughs> กล้วยก็ฟรี
ครับกล้วยฟรีครับถ้าเกิดลูกค้าอยากกลับบ้านอยากกินกล้วยเราก็ไปตัดให้ฟรี เราแบ่งปันครับที่นี่
คือฟรีหมดเลยไหมครับ
ฟรีหมดเลยครับในครัวเนี่ยครับเพราะว่า
ไข่ก็ฟรีอะไรฟรีหมด โอเคเรามาดูในส่วนห้องนอนข้างบนนะครับว่ามีอะไรบ้างโอ้บ้านสวยมากครับนี่ครับดูวิว ที่นี่มีสามหลังแต่เราเน้นหลังนี้ครับเพราะวิวสวยมาก วิวไป ห้องนอน โอ้กีตาร์พร้อม ห้องน้ำในตัวครับก็เดินออกมาที่นี่ นี่ห้องน้ำ โอ้ ชักโครกอะไรพร้อม ที่อาบน้ำ โอเคเลยด้านล่างครับก็มีห้องพักนะครับก็ห้องน้ำในตัวเหมือนกัน นี่ครับ ไฟไฟพร้อม ห้องน้ำชักโครกครบ หลังละหนึ่งพัน อ่าจะได้เห็นวิวแบบนี้ อ๋อ จะไปดูบ้านหลังล่างอันนี้ก็หนึ่งพันนะครับเนี่ยหลังนี้นะครับเราไปดูชั้นบนก่อน ชั้นบน วิวแบบนี้ครับโอ้โห สุดยอดนั่งชมวิว ได้เลย รอบทิศทาง ส่วนที่พักก็มีนะฮะ นอนแบบหลายคนได้นะครับที่นี่ นี่เป็นแบบสี่ที่นอนนะฮะ นอนรวมกันได้ตรงนี้ ส่วนชั้นล่างของบ้านหลังนี้ก็ไปนั่งได้ มีห้องน้ำในตัว นะครับ แล้วก็โซน ห้องพัก ก็เหมือนกัน นอนได้สี่คนโอ้ย บ้านนี้นอนได้แปดคนนะครับ ฟินมากเอาไปรีวิวบ้านหลังที่สามนะครับเนี่ยฮะ นี่ บ้านหลังนี้ก็มีสองห้องนอนนะครับมีชั้นบนชั้นล่างนะครับอย่างละสองที่นอนนะครับ ก็เข้าไปดูได้เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ อ่าบ้านนี้จะสูงที่สุดนะครับแล้วก็จะเห็นวิวแบบนี้อ้ยะ เนี่ยเห็นแบบนี้เลย อันนี้ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็จะคล้ายๆกับบ้านสองหลังเลยนะครับ อ่าเหมือนกัน อ่าเราไปดูชั้นสองกันดีกว่า ชั้นสองก็ต้องเดินขึ้น อ่าแต่ชั้นนี้จะไม่มีห้องน้ำนะครับ แต่จะได้วิวแบบนี้แทน ว้าว ว้าว ดูดิ เราจะมองเห็นบ้านหลังที่สอง แล้วก็บ้านหลังที่สามจะอยู่ข้างล่างนะครับ มันก็จะเห็นวิวแบบนี้เลย อ่า แล้วก็มีที่พักที่นั่งไว้ดูชมวิวนะครับ แล้วก็ข้างในเป็นที่นอน นี่ โอเคเลย ผมว่าแนะนำนะครับมาพักที่นี่ได้นะครับ บ้านบนนานะครับ ที่แม่วิน อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ใกล้ๆโครงการหลวงขุนวางนะฮะ มาได้ อยู่ในบ้านหมู่บ้านหนองเต่านะครับ ก็โทรมาที่พี่สุก็ได้นะครับ เดี๋ยวเบอร์ติดต่ออยู่ด้านล่าง แนะนำให้โทรมาก่อนนะครับ เพราะที่นี่จะรับแค่กรุ๊ปเดียวเท่านั้นที่เป็นสมาชิกเดียวกันหมด เพื่อเพื่อความเป็นส่วนตัวของกรุ๊ปทัวร์นั้นนะครับ ถึงแม้จะมีอยู่สามหลังก็ตามนะครับ นอนได้สิบหกคนไม่รวมพื้นที่กางเต็นท์นะ พื้นที่กางเต็นท์เพียบเลยนะฮะ ก็มาดูได้เนาะนะครับ ที่นี่แนะนำเท่าที่ผ่านมาพาพ่อแม่มานี่ ที่เนี่ย work สุดละ เราได้ที่กบดานใหม่ละคราวหน้ามาที่แน่แน่นอน <laughs> ถ้ามาจัดปาร์ตี้ของครอบครัวนะครับ ดูวิวสิ โอ้โห อลังการเป็นไงบ้างครับคุณพันพ่อ
รู้สึกว่าสนุกสนาน
อืม
บรรยากาศอากาศดี คือเปล่าขอให้มีอันนี้
อืม อืม
โอเคทำลายหลายละนอ
เคี่ยวกับหมี
เคี่ยวกับหมีหัวเราะไปอย่างนั้นนะ
ครับ เมนูอะไรครับนี่
ซี่โครงย่าง บรรยากาศสุดยอด
ข้างหลังวิวสุดยอด ที่บ้านบนนาโฮมสเตย์ขุนวินนะครับ อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ มาเที่ยวกันได้นะครับ บ้านมีทั้งหมดสามหลัง มีหลังนี้นะครับ หลังนี้หลังนี้ หลังที่หนึ่ง หลังที่สอง แล้วก็หลังที่สาม แล้วก็มีครัวกลางอยู่ฝั่งนี้ หลังละ หนึ่งพัน เอง
Opening night.
แมวใหม่แล้วเว้ย
ไม่อะไรจริงนะคุณตาเลี้ยงแมวนี่หิงเต้เนี่ยผมยอมรับเลย
เออ นิ่มแล้ว ดูนิ่งเนี่ยอยู่
เอาท่ากัน ตั้งมาแล้วกันหมู่นี่อู้กันอู้กักอู้กักโยกยากโยกยากกันม่วน
บรรยากาศ
ม่วนเตะ
ไอ้อย่างอะไรจะชี้มาเลยเอาไว้ก่อน
ยังไง โอ้
มันหนักเกินอ่ะ ลาก
มาพักที่บ้านบนนานะครับ ที่ขุนวินนี่แบบ บรรยากาศฟินมาก ยอดมากเลย ผมค้นหาใน Google Map เฮ้ยลองมาที่นี่ละกันอะไรเนี่ยพ่อบอกว่าขอเป็นที่พักแบบใกล้ๆอะไรประมาณเนี้ยใกล้บ้านก็เลยเลือกมาที่นี่ครับพอมาถึงโอ้โห ฟินมากครับ เจ้าของนะครับ ชื่อพี่สุจะเป็นคนที่ใจดีมากนะฮะของทุกอย่างในครัวฟรีหมด เออฟรีหมดเลยไข่เคยมามงมาม่าผักเผือกเขาแล้วเตรียมให้หมดเลยนะครับแล้วที่สำคัญแบบที่นี่แบบบ้านหลังละ หนึ่งพัน ถูกมากแต่ได้วิวแบบอลังการมากไปดูในคลิปตอนบินโดรนนะฮะว่า โอ้โหมันสวยจริงๆ
The next day.
อ่าอย่าลืมนะครับว่าที่นี่ต้องเป็น โฟร์ wheel เท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ใช่ โฟร์ wheel นี่ขึ้นไม่ได้นะฮะ แล้วก็สัญญาณโทรศัพท์จะมีแค่ เอ เอส แล้วก็ True นะครับ ดีแตกแตกไปเลย
Later.
นี่เราพาพ่อแม่มาที่สวนผักนะครับ พวก Red Oak Green Oak อะไรพวกนี้นะฮะ เออ ดูว่าเขาปลูกยังไง
ก่อนมามึงจะเดี๋ยวเขาจะมายก
ไปดูกัน ลงได้ป่ะนะ
โอ้ไปได้ปะเนี่ย
ได้แกะ มี
เนี่ยที่ที่มันแค่
มีที่ย่ำมีไม้ เนี่ยเออเออเออ มันมีทางเตียว โอ้ อันนี้น่าจะกรอบขนาด
ของผมนี่ที่สามารถตัดได้นี่ก็มี อกแดงเนาะ อกแดงกับบัตเตอร์เฮด
อ๋อโอ๊กแดง
สองอย่างได้อันนี้ขอป้าป้านั้นนะขอผมไม่กล้า ขอครับ
นี่ baby cos
ขอบคุณสลักก็
บีคอส red oak
Later.
พามาคาเฟ่ต่อครับโอ้โห
กันนะ มาอยู่บ้านหัวเมื่อก่อน
โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าดูว่าเราจะไปไหน อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามแล้วกดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่ yeah.